ก็ลูกบอันปืนไฟคงไล่แหลกลานนำไปนำปันพัวพันลายเดแต่ห้างมหาเสน่ห์เทก่อนสาวๆนักเรียนมอ
แม่ห้างอย่างเจ้าถึงบอกสาวนักเรียนมอ โอ้ยน้อไอ้คือต่อชอบนักสาวแม่ห่างคนงามก็เป็นเอ่ยเอมีแฟนหน้าตาก็ธรรมดาได้เกินแล้วตั้งแต่เอ่ยเพียงแก้วไม่พอก็พอว่าจะไม่ตังหาห้ามได้ห้ามบ่ได้กับพ่อเอาฟังได้ดอกให้อายฟังเสือในแม่ห่างคนไทย
สบายใจได้เคียงได้ไกลได้พูดได้คุยเว้าสุยๆแม่ชมไม่หูกับหูเลยเนาะได้ยินถึงเป็นแม่ห่างแต่บ่ได้ห่างคือกระท้อสบการณ์จะคงมากกว่าต้องมีเนาะก็เลยนิยม นิยมนิยมอภิแสนนิยม อยากแลอยากลุ้นอยากลองเฮอยากจองเป็นผู้สร้างศพแต่ห้างเป็นสาวตะกลมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงมีราที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย เฮ้ยโอ้มาสาวแม่ห้างจากพี่ดังอีดีอีลีเดอร์สมผักมาด้านนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะ จึงจ้าจึงจ้าจึงจ้าจ้าจ้าจึงจ้าจึงจ้าจึงจ้าจ้าจ้า โดนใจฟังให้คนดันสามันบ่พังหน้าตามันบ่หักสักแต่พอได้ลองอยากลองชีวิต กับแม่ห้างสะแล้ว มาเด้อพี่น้องผู้อยู่ข้างนอกข้างในบ่แล้วข้างในบ่แล้ว เฮ้ย จากในนะคุณอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแต่หากกับผู้สาวตากลมเป็นหนึ่งในล้านสนามแก้วตาถึงมีราชีพผ่านมาบ่มีปัญหาเด้อปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยแก้วตา
คำเอ้ยหัวเสาแม่นางยังไม่ดังอีดีอีลีเดอร์สมประการนั่นพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยจึงเจาะจึงเจาะอะเจาะเจาะเจาะจึงเจาะจึงเจาะจึงเจาะเจาะเจาะโดนในมาไล่คนก็ตามสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่หักตั้งแต่พอได้นอนเพียงความชีวิตกับแม่นางทันแล้ว
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ
ผู้ขามาลองผู้หน้าตาดีลูกเมียบ่มีโสดโสดมาลงไส้ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ ช่องยายไม้ Official ครับพี่น้องครับ
เสด็จพ่อเสด็จแม่
คลิปที่ต้องถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งทุกมื้อครับพี่น้องครับ โดยแอดมินปาโกสุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับ
แบบนี้มีธุระยังกัน
พามาเบิ่ง FC คนหน่อยคนหลายเช็ค
เปิดที่ท่อขึ้นมาพอเป็นศึกษาจงฟังให้ดีนะ
เช็คครับ เช็คว่าแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้รับทราบว่าที่เราแสดงทุกมือนี้ครับ
เดี๋ยวนี้
คนหน่อยคนหลาย
เปรียบเสมือนใบเตยฟังไกลหัวจักสิไปวันหนึ่งหรือวัน
ไหนเนาะพี่น้องครับ
พากัน
มื้อนี้เฮาแสดงอยู่ที่ครับ ตลาดเป็นสวนน้ำครับผมเป็นตลาดครับสวนน้ำดีๆครับปาร์คครับหนองแค่ครับพี่น้องครับสระบุรีครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังล่ำฉากแรกครับพี่น้องครับ2 ทุ่มครับพี่น้องครับ2 ทุ่มนิดๆครับ ก่อนที่คอนเสิร์ตเราจะ run ครับ3 ทุ่มครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ เลิกตี 2ครับอาจจะยาวถึงตี 3ตามที่ผู้บริหารหรือว่าตามที่เพิ่น อันกันมาแต่ว่าเพจเพิ่นบอกไว้ว่า ตี 2เนาะก็เบิ่งว่าสิเล่นได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับเหตุการณ์เฉพาะหน้าครับ ตอนนี้ เมโกสุริโยบานทาครับพาท่านมาเบิงว่าคนหน่อยคนหลายปานใดครับตอนนี้ครับ
เอามารอเลย แม่นเลยครับ ไอ้สะดวกของเรือแบบเป็นความเร็ว
เก้าอี้ตัวละ 20 บาทครับ เก้าอี้ตัวละ 20 บาทครับบัตร170ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ ใกล้ๆนามิกครับพี่น้อง
เอาพี่น้องที่อยู่บ้านเราเนาะครับตอนนี้มวนแล้วพี่น้องครับเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินได้ อย่างเข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อ
พี่น้องครับ
กะทิแท้ตาอร่อยดีครับแม่สอบถามทางบุญ
คนก็มาเรื่อยๆครับ FC มาเรื่อยๆครับ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยเนาะพี่น้องเนาะครับผม เพราะว่าเที่ยวที่แล้วครับ คน3-4-5 พันคนครับ เข้ามาชมครับวันนี้มาลุ้นว่าสาวน้อยครับ คนสิน้อยสิหลายปานใดพี่น้องครับ
ใจเอ้ยใจ มาคือไม่ผ่านว่า ใจ เอ้ยกะวางกะเว พี่เอ้ยพี่น้องเสียดายเจ้าได้เหลือแห้งหากแทบล้น ถึงว่าสมพุ่มแพงน้องบ่ชิงช้าง อาย ปีเข้าหมายเบิดอันพันพอ
พารอเบิ่งในเรื่อง ในสังกะสีเนาะเดี๋ยวอีกสักครู่จะพาท่านออกไปเบิ่งข้างนอกครับ
ปีไม่มาหอดแล้ว
คนยัง
เห็นฟ้า อัน
เพราะว่า เที่ยวที่แล้วนี่คน เข้าแถวซื้อบัตรกัน คิวยาวเหยียดเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่ามื้อนี้สิมี เหมือนคณะที่แล้วมาว่าคนสิซื้อบัตรเข้าคิวยาวเหยียด
จาก
เดี๋ยวลุ้นไปครับป๋าโก้ครับพี่น้องครับ
สุดแสน เรื่องเถิดนา
ด้านหน้าด้านข้างตอนนี้เต็มแล้วครับผม ด้านหน้าด้านข้างตอนนี้เต็มแล้วครับผม
พี่สุขแสนร้องระทม คงหัวใจ
เกือบเต็มไปถึงลานมิกแล้วครับเกือบเต็มไปถึงลานมิกแล้วครับ
ไปได้ มกราขอ สั่ง เราคือสิจังเราบ่ได้
วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ไปทุกทาง
สวนน้ำดีๆครับตรงขามสวนน้ำดีๆสีล้านแตกบ่พี่น้องครับ
อย่า ห่วงลา
สีล้านแตกบ่ครับงานของป๋าช่วยครับมื้อนี้ครับงานของป๋าช่วยครับ
ว่า ว่า โอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ย
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งด้านหน้าครับพี่น้องครับ
ละนะ
ไปเบิ่งข้างนอกสังกะสีครับพี่น้องครับ
ขอบคุณหลายนะคะ
ม่วนแล้วครับพี่น้องม่วนแล้วม่วนแล้วครับ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจค่ะ
ข้างในม่วนแล้วครับไปเบิ่งข้างนอกสิม่วนบ่ครับพี่น้อง
ไปกับหมดเราเราจะเข้าไปเยือนเสียแรงมันเดิมพันจนเดินเวียนเข้ามาที่ รอ รอ ความหวังที่มี ของเมียที่
นี่ครับด้านนอกครับพี่น้องครับ
ไอ้นายบางคนต้องมากันถึงบ่เดิมดูแรกเริ่มตามทางมันโนมาบอกกับใจไอ้นายมันสุดอายข้างนั้นตายแห้งที่สงใจเจ้าไม่เมาเอาก็อยากบอกดอกว่าเวลาบ่ได้จวน
นี่ครับด้านนอกครับก็ถือว่าการยังมีเขาคิวอยู่ครับ แต่ก็ไม่ถึงกับว่ายาวเหยียดเนาะพี่น้องครับเรื่อยๆอยู่ครับ
เลิกตาใจเหงาต้องทนเอาแม่เจ็บปวดเพียง
บัตร 170 บาทครับพี่น้องครับ
ใจของตัวเองนอน อยู่มีโชคดีเกิดมามีเนื้อคู่ ไปเขาว่าสำคัญ เพื่อที่จะไปพบฟ้าสีทอง
ในหน้าเวทีบริเวณหน้าเวทีหน้างานครับพี่น้อง คนยังเหลือหลายอยู่พี่น้องยังเหลือเยอะอยู่ กันเข้าไปเบิดนี้ก็เต็มแล้วครับ อันนี้ เอา <laughs> มาเจอผู้ใดอีกวะนี่
ขอบคุณหลายๆสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ
โอ้ร้านค้าหลายแห่งพี่น้องครับ เต็มแน่นอนอาญาแน่นอนครับพี่น้องครับกันคนที่เดินที่นี่เข้าไปหมดเลยครับ อันนี้มันยังอีกแถวหนึ่งเลยครับพี่น้องครับ มีสองแถวร้านค้านะครับ สองแถวสามแถวครับ ติดถนน เฉพาะถนนก็สองแถวแหละครับ ตัวนี้แถวที่สามครับ ผู้คนครับ คนเดินนี่ยังเต็ม ยังเต็มนี่ครับ ตอนนี้ครับ อันนี้แค่ถนนเส้นเดียวได้เนี่ย ที่เดินอยู่นี่ครับพี่น้องครับ ดูครับ อีกถนนฝั่งหนึ่งครับ เบิ่งพ่อใหญ่โก้ไปได้บ่นี่ โอ้ ไปยากหม่องนี้ ไปยาก ไปยาก อยากให้พี่น้องไปเบิ่งอีกถนนเส้นหนึ่งครับ ร้านค้าเพิ่นติดกันหลาย ร้านค้าติดกันหลาย คลิปนี้สิยาวแหน่จักหน่อยเด้อ ขออนุญาตพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ สามเส้นครับ ถนนที่ผมบอกว่ามันสามเส้นบ่ นี่ครับ เส้นที่สองครับ นี่ครับ เส้นที่สองครับ ยังอายะอยู่เด้ โคตรยางครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เส้นนี้จะเป็นให้รถเที่ยวครับ แต่ก็ยังมี FC ย่างกันอยู่ครับ แต่ว่าบ่หลายคือสองเส้นแรกครับพี่น้องครับ เอา อัปเดตสถานการณ์ครับตอนนี้ครับ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ปาโกสุริโยบ้านทา แอดมินยายไม้ครับ นำเสนอครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ช่องยายไม้ Official สวัสดีครับ